ว่าพระพรอันนี้ที่ได้มาจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าเราสองคนร่วมมือกันทำอะค่ะ ก่อนหน้านี้ ที่เคยเป็นพยานมาก่อนหน้านี้ค่ะตุ้มได้งานทำที่บิ๊กซีเนาะแล้วก็ทำมาสักพักหนึ่งช่วงระหว่างทำเราทำงานค่อนข้างหนัก ตุ้มทำงานหนักมากคือหนักขั้นที่แบบ กลับบ้านตี 2ตื่นตี 5 <laughs> เพื่อจะต้องดูแลลูกต่อค่ะคือโน้ตเนี่ยพยายามช่วยโอ้ยตื่นเต้น <laughs> พยายามช่วยเพราะว่ากลัวตุ้มจะไม่ได้คุยกับลูก โน้ตก็เลยบอกว่าบังคับว่าเช้าเนี่ยจะต้องตื่นเช้าเพื่อไปส่งลูกมันเป็นหน้าที่ที่โน้ตมอบหมาย แล้วเราก็เป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะเป็นอยู่หลายปี2 ปีได้ แล้วรู้สึกว่าอึดอัดมากเลยค่ะก่อนหน้านี้รู้สึกมันอึดอัดทำไม ชีวิตมันดูมันวุ่นวายแล้วทำงานก็หนักแล้วก็ไม่เห็นมันมีอะไรดีขึ้นในชีวิตเลย ก็เลย อธิษฐาน บ่อยๆพูดภาษาแปลกๆแล้วตุ้มก็คุยกับพระเยซูเวลาตุ้มขับรถบ่อยๆนะคะคุยคือก็นั่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดกับพระเยซูว่า ทำไม ทำงานหนักแล้วไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาเลยทำไมทำงานไปเรื่อยๆไปวันๆหนึ่งเงินเดือนก็ไม่เห็นจะพอใช้เลย แล้วก็ ดูมีแต่เรื่องราวที่ทำงานก็มีแต่ความเครียด ก็นั่งคุยกับพระเยซูคุยทุกวันอธิษฐานทุกวันอ่านพระคัมภีร์ไม่ได้อ่านตลอดเวลานะคะแต่ตุ้มใช้วิธีการฟังเอา ฟังใส่หูฟังเอาแล้วก็ฟังเพลงนมัสการอยู่ตลอดเวลานมัสการพระเจ้าในรถทำแบบนี้อยู่เสมอ จนวันหนึ่งจะมาโบสถ์ตอนเช้าอะค่ะ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็พูดคือได้ยินเสียงชัดมาก บอกว่าต้องถวาย10 ลด แล้วเต็มจำนวน แล้วให้ไปบอกโน้ตว่าต้องถวาย10 ลดเต็มจำนวนด้วยเหมือนกัน คือจริงๆมันเป็นเรื่องที่ไม่กล้าพูดกับโน้ตเพราะว่าเราต่างคนต่างทำเรื่องนี้อยู่แล้วเราไม่ได้มานั่งคุยกันแล้วก็รู้สึกเดี๋ยวแบบ กลัวว่าไปพูดแล้วจะฟ้องผิดว่า โน้ตไม่ถวาย10 ลดหรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเคยมีปัญหากันจุกจิกจุกจิกเรื่องแบบนี้ ก็เลยตัดสินใจบอกโน้ต เราต้องถวาย10 ลดเต็มจำนวน พระเจ้าบอกแบบนี้ เขาก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยค่ะเขาก็ตอบตกลงเดี๋ยวนั้นทันที แล้วก่อนหน้านั้นก่อนที่จะได้ยินเสียงถวายก่อนที่จะได้ยินเสียงเรื่องการถวาย10 ลดอะค่ะ จริงๆตุ้มอ่ะไม่ได้อยู่ในทีมนมัสการ แต่ตุ้มก็ โดยอาจจะพระวิญญาณเนาะ ทุกครั้งจะได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆทุกครั้งจนป้าแบบก็จะแซวว่าคือตุ้มมาร้องเพลงครั้งแรกค่ะหลังจากที่ได้แจ้งว่าจะขออนุญาตเข้าทีมนมัสการอย่างเงี้ยค่ะป้าแบบบอกโอ้โหสงสัยวันนี้จะเป็นงานใหญ่ตุ้มถึงมา แล้วตุ้มก็บอกกับโน้ตว่า โน้ตจริงๆตุ้มรู้สึกในใจว่าตุ้มต้องเข้ามาอยู่ในทีมนมัสการต้องร้องเพลงนมัสการพระเจ้าแล้วก็ต้องติดสนิท มากขึ้น แต่ยังไม่ทำได้ไหม เพราะวันเสาร์เรามีงานบ้านที่เราจะต้องทำจันทร์ถึงศุกร์ทำงานกลับดึกมาก วันอาทิตย์เรามาโบสถ์แต่เช้า แล้วกว่าเราจะกลับบ้านคือมันมีทุกอย่างขึ้นมาในหัวหมดเลยว่าเดี๋ยวจะมีงานอะไรที่ต้องทำตืดๆแล้วโน้ตก็บอกว่า แล้วแต่ตุ้ม หนูบอกแล้วแต่ตุ้มเลย แล้วแต่ตุ้มเลยถ้าตุ้มจะยังไม่มาก็แล้วแต่ตุ้มเลย แต่ว่าข้างในด้วยความที่เราเรียนเรื่องพระวิญญาณเยอะข้างในก็จะเล้าอยู่ตลอดเวลา แล้วตุ้มก็แบบ มันใช่หรือเปล่าวะ แล้วโน้ตก็ยืนยันกับตุ้มว่า มันใช่นะแต่มันก็อยู่ที่ตุ้มนั่นแหละตัดสินใจเลย ตุ้มก็เดินมาหาพี่โอ๊คพี่โอ๊คนั่งกำลังเลือกเพลงอยู่ พี่โอ๊คคะขอเข้าทีมนมัสการด้วยได้ไหมคะ พี่โอ๊คบอกโอ้ยยินดีเลยพอเสร็จปุ๊บ
แต่ต้องร้องไม่เพี้ยนนะ
ใช่พี่โอ๊คบอกว่าแต่ว่า ต้องร้องเพลงไม่
แล้วก็ต้องแจ้งนาโน้ตด้วย
ใช่ แล้วต้องรู้สึกแบบพอหลังจากนั้นนะคะ มีเวลาว่างมากขึ้นคือจากไอ้ที่ตีสองตีสามเที่ยงคืนนะคะเวลามันดีดขึ้นมาค่ะจริงๆเนี่ยตุ้มกลับบ้านทุ่มนึงตุ้มมากลับบ้านได้แล้ว
แต่พอตัดสินใจที่จะเข้าทีมนมัสการนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเข้ามาเริ่มร้องเพลงในอาทิตย์แรกอะ แต่นั่นคือหลังจากถวายสิบรถเต็มจำนวนพร้อมกันนะครับ แล้วก็เข้าทีมนมัสการ วันจันทร์ไม่ได้ไปทำงาน วันอังคารไปทำงาน เจ้านายเขาก็เรียกเขาไปพบ
ใช่
แล้วให้ซองขาวมา
เจ้านายเรียกเข้าไปแล้วก็ทำหน้าแบบตกใจมากแล้วเจ้านายบอกอุ๊ยรอมานานละเดี๋ยวเราเนี่ยมีเรื่องต้องคุยกันหน่อยต้องเคลียร์กันนิดนึงเดี๋ยวเอกสารเขาก็ยื่นซองขาวมาเขาบอกว่าเอาเอกสารนี้ไปเคลียร์กับ HR ให้พี่นิดนึงเพราะว่า มันติดปัญหาอยู่เรื่องนึง ตุ้มก็เอาเอกสารนะคะหนีบเอาไว้กับ หน้าอกไอ้สมุดโน้ตที่ทุกครั้งจะถือเข้าไปรับงานจากนายรับบรีฟพอเสร็จแล้วเขาบอกจะเดินออกมาเขาบอกอ้าวทำไมไม่เปิดซองแล้วดูเลยเผื่อสงสัยจะได้ถามพี่ได้ เราก็เปิดซอง เขาบอกอ้าวอ่านเร็วๆเข้าคือเจ้านายเนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงแล้วหน้าเขาจะค่อนข้างดุเวลาเขาไม่ยิ้มอะค่ะก็คือจะแบบตุ้มก็กลัวมากคิดในใจโอ้ย โดนอะไรแน่ๆเลยเพราะก่อนหน้านี้ตุ้มเคยโดน HR เรียกเข้าไปเพราะว่า
โดนเตือนโดนไล่ออก
ราคาสินค้ามันหลุดอะค่ะแล้วคู่แข่งเขาก็รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโดนสอบสวนเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตก็แบบโหสงสัยโดนอีกแน่เลยพออ่าน บริษัทขอบคุณมาก คุณวิวพรที่ตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีบริษัทขอปรับตำแหน่งให้ ขึ้นเป็น Senior Manager โอ้แล้วต้องก็แบบเฮ้ย แล้วต้องก็อ่านอีก อ่านแบบอ่านไปดูตัวเลขของเงินเดือนที่มันได้เฮ้ยต้องก็แบบคือมันตกใจอะค่ะแล้วก็รู้เลยว่า พระเจ้าแน่ๆเลยคิดในใจว่าแบบเฮ้ยคือมันจะร้องไห้อะแล้วก็ เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วการตัดสินใจอะค่ะ การที่จะก้าวข้ามผ่านไปอีกก้าวหนึ่งอะมันคือแค่การตัดสินใจเท่านั้นเอง เราอาจจะมองว่าปัญหาเรามันเยอะโหยกว่าจะเข้าทีมนมัสการได้ต้องมานั่งตัดสินใจอะไรกันอยู่ตั้งนานต้องมานั่งคิดว่าแล้วเดี๋ยวการงานที่บ้านฉันจะทำยังไงเดี๋ยวต้องร้องเพลงจะไม่มีสมาธิเดี๋ยว แต่จริงๆแล้วอ่ะพระเจ้าจัดการทุกอย่างพอตัดสินใจร้องเพลงพระเจ้าก็จัดการเวลาทำงานให้ ถูกปรับตำแหน่งเจ้านายปรับที่นั่งให้เป็นที่นั่งส่วนตัวไม่ต้องไปปนกับใคร แล้วก็ ไม่ได้ลงไปทำงานเลยค่ะวันวันหนึ่ง เดี๋ยวเจ้านายก็เรียกเข้าไปนั่งคุยอยู่ในห้องแล้วก็ต้องช่วยเขาคิดไอเดียเรื่องนู้นเรื่องนี้พอเสร็จออกมาก็สั่งลูกน้องทำตัวเองก็เข้าไปนั่งคุยกับเจ้านายเสร็จออกมาก็สั่งลูกน้องทำ คือตุ้มรู้สึกว่าการสนิทอยู่กับพระเจ้าอ่ะ
นะ จะบอกว่า เขาเองเนี่ย ขัดขืนพระเจ้าหรือแบบไม่ ได้ฟังพระวิญญาณคือได้ยินแต่ไม่ได้ทำเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ2 ปี ซึ่งผมกับเขาเอง ก็ ในเรื่องการถวายสิบลดเนี่ยบางทีเราถวายอาจจะแบบมีเหมือนแบบผ่อนพระเจ้าบ้างอะไรบ้างนะเป็นงวดงวดอะไรเงี้ย ติดนิสัยใช้บัตรเครดิต <laughs> สบบอกไม่ต้องจ่ายแล้ว <laughs> ก็โอเคครับ คืออยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เขามีปัญหาที่ทำงานหรืออะไรเงี้ย ผมจะคอยปรับทัศนคติเขาให้เขาเย็นลง ให้เขาแบบเปลี่ยนความคิด บางทีพระเจ้าก็ต้องพระเจ้าบอกผมนะ ผมเองเนี่ยผมก็คิดถึงอดัมนะ ตอนที่เอวามาถามอะเรื่องผลไม้อะถ้าอดัมอะสนิทกับพระเจ้าอะไม่มีทางเลยครับ ที่เขาจะบาป ไม่มีทางที่เขาจะล้มลง แต่เขาอะ กลับเลือกที่จะฟังเนื้อหนังตัวเอง แล้วกินมันเข้าไป เหมือนกันผมเองเนี่ย ดูแลภรรยาคนเนี้ย ผมว่านานนะ ที่ผมก็ล้มลงในการดูแลเขา แล้วพอได้กลับมาดูแลเขาอีกรอบหนึ่งเนี่ย อีกครั้งหนึ่งเนี่ย พระเจ้าก็สอนผมมากขึ้น ให้ความคิดให้คำตอบ กับผม ที่จะตอบเขาเวลาเขาถามเนี่ย บางเรื่องที่เขาถามเนี่ยผมอึ้งเลยนะ เฮ้ยไปไงต่อ <laughs> หลายครั้งครับหลายครั้งที่เขาถามแล้วผมต้องพึ่งพระวิญญาณแล้วตอบเขาแล้วช่วยเขาเพราะบางครั้งเนี่ยความคิดของเขาเนี่ย ถ้าติดลบเนี่ยเขาติดลบเลย แล้วเขาคลายมันไม่ออก พอเขาคลายมันไม่ออกเนี่ยผมต้องช่วยเขา นี่คือการที่ผมเข้าไปเป็นส่วนร่วมในการที่เขาได้ปรับตำแหน่งในการที่เขาได้อยู่ตรงนี้ได้ร้องเพลงนมัสการได้ติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นซึ่งผมเองไม่เคยบังคับเลยเพราะว่า ผมคิดว่าการบังคับเนี่ยจะทำให้เขา ไม่เต็มใจ พอไม่เต็มใจเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย ไม่ concentrate กับที่พระเจ้ากำลังบอก นี่คือสิ่งที่ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การที่ภรรยาผมได้ปรับตำแหน่งได้เลื่อนขั้น ครับขอบคุณพระเจ้าครับ